สัวหมองามบ่
งามเป้าจาสุภาพและที่สำคัญเป็นตะจีบ
เฮ้ย พวกมึงกลับบ้านไปส่วนกูน่ะสินอนพักฟื้นอยู่กับหมอเอง หมอไปไหนวะ
เขาเอาเว้นกันเบิดแล้ว ไปอยู่กรุงเทพบ่ดนคือเปลี่ยนไปหลายแท้
เปลี่ยนไปแบบไหนล่ะ
เปลี่ยนจากคนเป็นนางฟ้า
ไอซื้อออนแอนเดอร์
โสดแต่บ่ซิ่ง แต่ยิ่งตรงเป้า
กูเบิ่งทรงแล้วบอกคุ้ยนี่คาบสองเอาไปแดกแท้ๆแล้วต่อไปมึงยังมาอยู่กับหมอมาดิกูอีก
ดอกหญ้าพร้อม
ทำไมอะครับ
กูหวง
กูหึง
ผมซื้อว่าภาคนี้อยากก็บักจุดคนในเมืองสนิทสนมกันมากขึ้น
ก็เพิ่นดีมากก็ดีต่อพิษมองใด
สงสัยที่กินตีนบ่อิ่มวะ
เอาแม่ให้ตายไปเลยเอาไป โอ้โห เฮ้ย กูกูดูไม่ได้กูนะเฮ้ยต่อกูอยากตาย ออกออกแล้วบอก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 กูคอยจะดึง
เจ้านี่กับว่าธรรมดาเนาะ โคตรใหญ่เลย
ยังไงไง
เฮ้ย บักโรคจิตป่ะนะ บักโรคจิตเฮ้ย
ย่าไอ้รวยเพิ่นเป็นพ่อคอย
จอยพัวกูจำใหม่
Aon Zon De มือนี้ไอเบสให้ใจให้เจ้า หากกับไอจะไม่ต้องเศร้าจะมีแต่เด้ง เด้งเด้งเด้งอยู่หน้าเวที
เดี๋ยวจับเลย
สายยอก็เข้ามาสายเขียวก็ท่าแยงเฮ้ยทยอยกันเข้ามาหน้าห้านมองนี้
เร็วดิจะไปเปล่าไปดิ ยังไม่ได้ขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงทีเรามึงเอากูลงมึงยางเข้ามาเลยตะปูคาอยู่หัวมึง กลัวเลยมันไม่เจ็บแท้
Aon Zon De
กูเสียงูกัด ดูพี่นี่กู ดูด มันยังมาเบิดมันยังอยู่ในตีนกู กูเอาไปทำไมเถอะ
กูเหยียบน้ำกูบ่ได้ทิ้งงูกัด
สร้างแมงดอกน้ำก็มีพิษ